แซ่บอยู่ติแซ่บอยู่เดะเนาะกับข้าวมื้อนี้เนาะ
อืม แซ่บจ้ะ
เอาลองมาเบิ่งก่อนดูบัดนี้
มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้ นั่น
ปลาแดกมันบ่ได้อิหยังนั่นน่ะ
แป๊บนึง
ให้ยังกินได้มื้อนี้
อันนี้มี อันนี้เอิ้นว่า
ตำ
บ้าน
ก้อยกุ้ง
กุ้ง
ข่อยเอิ้นจอมกุ้ง
ก้อยกุ้ง
ตำกุ้ง
อ่าจำกุ้ง อันนี้ก็ผัดคะน้าค่ะ แซ่บคักมื้อนี้แซ่บคัก
อ่าใส่หมู
คุณแม่นขนส่งและเฮ็ดสู่กินครับพี่น้อง
อืมใช่ใช่
จังว่า
กิน
ว่าให้เพิ่นแจกก่อนลำมา
แม่
เพิ่นแจกก่อนลำมาเรื่องสังทองเงาะป่าอันนี้คือเก็บตัวบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันเป็น อี พี อี พี ที่ห้าเนาะวันที่
ถ่ายคลิปอยู่
วันที่วันที่เท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
วัน
สิบแปด
สิบแปด
ที่สิบเจ็ดกับสิบแปด พอเข้าวัน หมอลำคณะเพชรลำเพลิน อาจารย์พรชัยสารบัญเราเขียนก่อนลำเรื่องใหม่พี่น้องสังทองเงาะป่า วันที่ผู้ร้องนี่ก็เลยได้ก่อนลำ เป็นลำเป็นผู้ใดเหรอ
พันธกา
พันผักกา เป็นลูกสาวคนที่สอง
คนที่สองแมน
ของท้าวสามน ลำมาให้ได้ได้อยู่จังว่าเกี่ยวกันอยู่เนี่ยคันลำบ่ได้มันสิบ่ได้ลำเพิ่นเสียผู้อื่นลำแทนก็เลยว่าสิเกี่ยวเอา
แมนอยู่
สิเกี่ยวเอาน้องสาวเจ้าของสิให้มันว่าให้ได้สันเด้พี่น้อง
เอาว่าให้ฟังมึงดูล่ะ
ใส่อะ
เอา พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองลองจากพี่
อืม
ในหัวใจน้อมือนี้ ยังเหงาง่วงบ่สวงเศร้า แต่แค่
พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองรองจากพี่ ในหัวใจน้อมือนี้บ่มีมันเหงาง่วงบ่สวงเศร้า
อืม อืม
พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองรองจากพี่ ในหัวใจน้อมือนี้มันเหงา
มันเหงา
ง่วงสวงบ่เศร้า
เอาไหม
ว่าไหมบัดนี้
ภายในใจ
อืมเอาไม่ตั้งสติ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดี๋ยว อันนี้ปามีมันเป็นเสียงผู้ชายเนาะก็เลยสิแบบว่าขี้ว่าขี้ไม่ยิ่งน้ำเขามันก็เลยสิเป็นเสียงต่ำๆเด้อพี่น้อง
มันเหงาง่วงบ่สวงเศร้า อืม จ้ะ
แต่ว่าไม่ยิ่งเขาจะได้ฟังง่ายสินะมันจะได้ว่าไปน้ำกันได้ง่าย
อ่ะเริ่มไหมเนาะ
ท่านผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองรองจากพี่ในหัวใจน้อมือนี้มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า
โอเค พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองลองจากพี่ ในหัวใจน้อมือนี้มันเหงาง่วงบ่สวงเศร้า
อืม
ได้ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกจักรอบเบิ่งกันนะ
ได้ไหม พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองลองจากพี่ในหัวใจน้อมือนี้มันเหงาง่วงบ่สวงเศร้า
เอาอันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นไม้
ได้ไหม
ถือเด้อถือไม้ข้างไหนถือไม้ข้าง
อืมข้างซ้าย
ถือไม้ข้างขวาตัว
ขวาไม่ได้
เป็นหยังขนาด
แล้วแต่คนถนัดนะ
ไม่ถนัด งั้นไม่ใช่ เอาขวาก็ได้มาจะได้ล่ำมือ
นั่นละเมื่อเขาจะได้ออกซินไหม
โอเคค่ะ
พันผกาเป็นผู้
พันผกาเป็นผู้นั่น เอาไหม พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองลองจากพี่ ในหัวใจน้องมือนี้มันเหงาง่วงบ่สวงเศร้า
แต่ว่าพี่อยู่ทางไหนพี่อยู่ทางนั้นบ่
ใช่ พี่อยู่ขวามือ
พี่อยู่ทางนั้น พันผกาเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จริง พันผกา
พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองลองจากพี
พันผ่กาเป็นคนน้องเป็นคนสองรองจากพี่
ในหัวใจน้องมือ นี้ สองลองจากพี่ คนสองลองจากพี
พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองรองจากพี่เนี่ยคนสองรองจากพี่เนี่ยเนี่ย
่ สองลองจากพี่ ในหัวใจ
จึ๊บจึ๊บเออประมาณนี้ เออประมาณนี้แหละ
อ่าโอเค
นี่แหละเขาเรียกว่าศิลป์
เอาใหม่ สามสี่ action พันผกาเป็นผู้น้องเป็นผู้สองลองจากพี่ ในหัวใจน้องมือนี้ มันเหงาห่วงบ่สวงเศร้า ได้ไหม
พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองรองจากพี่
พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองลองจากพี่ ในหัวใจน้องมือนี้มันเหงาห่วงสวงบ่เศร้า
มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า
มันเหงาห่วงสวงบ่เศร้า
มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้าประมาณนี้ มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า ก็ค่อยๆกำเขาเหงาสวงบ่เศร้าค่อยๆกำครับ ก็ดึงมา มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า
สวงบ่เศร้า
ประมาณนี้ <coughs> เอาไหมพันผักกาดไหม
พันผกาเป็นคนน้องเป็นผู้สองลองจากพี่ ในหัวใจน้อมือนี้มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า
มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า
สวงบ่ เศร้า มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า สวงบ่เศร้า
มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า
พันผกาเป็นคนน้อยเป็นผู้สองลองจากพี่ในหัวใจน้อมือนี้มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า
เออเห็นแต่ประมาณนี้
โอเคเนาะ
เอาอีกรอบหนึ่งอย่าให้ขายหน้าขายตาไอ้
มี
<coughs> ไม่อย่าง
บรรทุกถังแก๊สไง
อืม ไปอีกเบียดเดียว
ปิงปิงกับถังแก๊ส
บ้า เอาอีก
เอาไหมเอาไหม พันผกาเป็นคนน้องเป็นคนสองลองจากพี่
ขอนแก่นแล้ว เอาไม่ บ่ได้
มันเยินโพด
มันไปขอนแก่นต้องหัน
อ่ะเอาไหมสัน
เอาปั่นเขาไปนำ
พันผกาเป็นคน
จำไปนำ
แซ่บพี่น้อง
น้องเป็นคนสองลองจากพี่ ในหัวใจน้องมือนี้มันเหงาห่วงบ่สวงเศร้า
มันเหงาง่วง
มันเหงาห่วงบ่สวงเศร้า
มันเหงาง่วงสวงบ่เศร้า บ่สวงเศร้า
จ้า เอาไม้เขาหน่อย
มีหยังได้หยังมาล่ะหั่นน่ะ
เอาไม้เขาหน่อยอะมามาใครมาใครมา
ผู้ใดมาน่ะพี่น้องผู้ใดมา
เออใครมา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออยู่ในความมืดบ่ทันเหลียวเห็นหน้า เอาซองกล้องไปก็ดูเป็นผู้ใดมา เพิ่นได้หยังมาฝากซั่นเด้
สวัสดีครับ
เห็นหน้าบ่ล่ะหั่นป้าโถ
จากบาท กี่บาทคะ
เอาเอามาหกสิบบาทก็พอ
สิบบาทก็พอ
ได้หยังได้หยังมาเนี่ย
อุ้ยไส้กรอก
คือบ่ซื้อมาฝากนำแหน่
เอาบนฝากซื้อ
เอาบ่
ผู้ใดนี่ครับผู้ใดนี่ครับอ่ะถามเพิ่นก็ดู
ผมปิงปิงหน่อยแต่ว่าหน่อยครับผม
อย่าบังไฟ
ปิงปิงหน่อยร้อยสี่สิบเป็นลำเพลินครับ
ไปใส่มาล่ะพี่
มาจากโลตัสเออเซเว่นครับพี่น้อง บิ๊กซี่บิ๊กซี่ครับพี่น้อง ครับไปซื้อเนี่ยอยู่เนี่ยกินขนมปังขนมอะไรไปนั่น ข้องห้องข้อง
ห้องห้องทองมาปัดห้องทองยังมาถุงใหญ่แท้ สิมากินได้ฮอดมื้ออื่นเช้าพุ่นติ
ครับผม อ่ะ ไม่ป่าไม่เบิ่ง
สวัสดีค่ะมาตั้งนานแล้วค่ะสวัสดีครับมาตั้งโดนแล้ว
ไม่ค่ะ นี่ไม่ป่าเลยครับนี่
ใส่ถามเพิ่นว่าแม่นผู้ใด
ค่าดองแพงอยู่เด้อ
มาอยู่ไฟกันน่ะ
ไม่ป่าไม่ป่าไม่ป่าไปตัน
ค่าดองแพงอยู่เด้อ ดอกค่าดองแพง
ไม่ป่าเลย
แม่ปางได้พระเอกพระเอกโอ
เอา คน้มาบ่ให้เอิญมาลูกไหม
พระเอกอยู่นี่มีแต่พระเอกกับนางเอก
เอิญไม่ป่าไหม แม่มาหญิง
อ่า
หญิงเอ็นหญิงสากเออหญิงอัน
เอ้ยยิงติด
หญิงศีลหญิงพ่องศีล
จ้า
น้องติดติดเอาดอจะบอก
เอ้ยมีแต่พระเอก
อันเหยียบอันว่างอันอีพี่แบบนั้นพี่น้อง
ไปยัง
ว่าไม่เหยียบหัวปิงปิงอยู่เปลี่ยนชุดเลยขืนขืนเต้นไหม
เป็นบ่
ไปแต่งเสียผ้าอยู่ห้อง
เออ
เออทั้งเต้นเอาเฮ็ดหลายอย่างเนาะแผนก
ตั้งเสียผ้าจนหนาปิงปิงอยู่ปิงปิงแต่งหนาเลย ฮะ
ทั้งเต้นทั้งรำเนาะ
นั่นแน่นอนนุ่งเจ้าของ
เอาไปไปไป กินข้าวแล้วบ่นะ
กินแล้วครับกินแล้ว
เออบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
จ้า
ไปแล้วพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมิสก่อน เดี๋ยวคลิป คลิปนี้สอนน้องใบเตยเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นน้องสาวอีกคนนึงกำลังสิเดินทางมาก็คือน้องอันปุกกี้ปาวีนาพี่น้อง ปามี่น่ะสิเป็นคนเทรนเอา เจ้าของก็บ่ได้เก่งเนาะพี่น้องแต่ว่า ก็พอสิว่าได้จังซี่แม่นพี่น้องพอสิเทรนพี่น้องพอสิเทรนน้องนุ่งเขาได้ ให้เขาแบบ ได้ทำตามความฝันของเขา บ่ซั่นถ้าถ้าเขาว่าบ่เป็นถ้าเขาว่าบ่ได้มันสิไปสู่ผู้อื่นบ่ได้ซั่นเด้พี่น้องมันสิขายหน้าขายตา ต้องดึงเอากัน <coughs> ต้องดึงเอากันเจ้าของบ่ได้เก่งแต่ก็พอว่าพอฟังได้ซื่อๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ มากินข้าวนำกัน